Minecraft แต่ผู้หญิงสร้างวงจรปะทะผู้ชายสร้างวงจร ผู้หญิงสร้างวงจร เฮ้ยได้อุปกรณ์มาแล้วได้เวลามาทำวงจรกันเลย นี่มาที่ห้องลับเลยโอ้ยยังอยู่ดีนะ มาหมุนไปตรงนี้ปึ๊บแล้วก็ลงไปไล่ redstone มาแบบนี้ปึ๊บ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 มาให้หมดมาให้หมดแบบนี้โอเคสวยงามวาง redstone torch piston ปึ๊บปึ๊บแล้วก็วางนี่ปิดเลย นี่เรียบร้อยโอเคอุ้ยลืมไปเลยมีปุ่มเราอยู่ไหมนะ ปุ่มอยู่ไหนนะอันนี้ปุ่มเจอแล้วโอเคก็วางงี้ปึ๊บ อู้เรียบร้อยเป็นไงวงจรเจ๋งอะเนี่ยโคตรเนียน ผู้ชายสร้างวงจรฮ่าฮ่าได้อุปกรณ์มาครบแล้วแต่เวลาทำวงจรเจลงมาอย่างนี้เลยลงไป จุดจะเอเป็นไงเราพอนานไหมเราเขียนเริ่มจากวางมา piston แบบนี้วาง redstone ไปปึ๊บปึ๊บปึ๊บแล้วก็วาง redstone กดปึ๊บอย่างนี้ทิ่มไปแล้วก็ตีฮ่าฮ่าฮ่า สำเร็จแล้วโว้ยเป็นไงเจ๋งใช่ไหมล่ะ